สวัสดีเนาะวันนี้พามาชมที่ดินโฉนดครุฑแดง ห้า ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบสาม ตารางวา เจ้าของเปิดไว้ที่อ่าไร่ละหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเนาะที่ค่อนข้างสี่เหลี่ยมอ่าจัตุรัสเนาะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ประมาณสักอ่ายี่สิบกว่าต้น แล้วจะมีบ่อน้ำในพื้นที่อ่าประมาณหนึ่งงานเศษๆเนาะ ก็พื้นที่ของเราก็จะเป็นทางที่ อ่าเป็นทางดินสาอ่าเป็นทางดินลูกรัง อ่าถนนเส้นนี้ฮะที่เข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราพาไปชมมุมสูง ด้านบนว่าอ่าที่สวย ขนาดไหนแค่ไหนเนาะ อันนี้อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะพี่ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนไปครับ
ให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย มีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมาน ความซื่อตรง และจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวย มีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย มีที่สวยๆอย่าลืมเสี่ยหมาน ความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสี่ยหมานฮาตลอด เสี่ยหมานในหน้าพารวย มีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย เสี่ยหมานฮาตลอด
ก็เนาะยังไงสวยไหมวิวภูเขารอบๆเลยเออเนาะในพื้นที่เราที่ถ่ายทำเมื่อกี้นี้ด้านบนเนาะก็จะได้เห็นความเข้าใจเนาะแล้วก็จะเป็นทางเข้ามาจากลาดยางอ่าประมาณสักสองร้อยเมตรเป็นทางดินลูกรังเนาะอันนี้เนื้อที่หนึ่งอ่าห้าไร่ หนึ่งงานหกสิบสามตารางตารางวาเจ้าของเปิดมาที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่เนาะหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทต่อไร่อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีห่างถนนสามตองสองหรือถนนเส้นมะนาแก่งคอยเข้าถึงแปลงประมาณหนึ่งกิโลครึ่งเนาะห่างจากแหล่งท่องเที่ยวประมาณสามกิโลคือน้ำตกบึงไม้น้ำตกลานลักน้ำตกโกยดกน้ำตกถ้ำเต่าน้ำตกซับสวนภู <laughs> เยอะแยะลานกลางเต็นท์สามร้อยกว่าจุดที่ตำบลชมที่แบบนี้ถูกสุดขอบอกนะโฉนดครุฑแดงย้ำถูกสุดขอบอกโฉนดครุฑแดงก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ